สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องผู้รักชาติทุกท่านครับ รายงานข่าวยืนยันตรงกันจากหน่วยข่าวกองว่า ฝนนี้เป็นฝนเทียมรัฐบาลมันปล่อยมาให้พวกเราครับฝนเทียมครับ แต่พี่น้องเป็นคนจริงของจริงอยู่ตรงนี้ครับ หัวใจรักชาติของทุกคนที่อยู่อนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิแห่งนี้ ไม่มีถอยใช่ไหมครับ เดี๋ยวของเทียมมันก็ออกไปเอง วันนี้ เรามาอยู่ต่อหน้าอนุสาวรีย์บรรพชน ผู้เสียสละชีวิต ในสงครามไทยอินโดจีนฝรั่งเศส บรรพชนเหล่านี้ ปกป้องอธิปไตยแล้วยึดพระตะบองเสียมาราชศรีโสพลคืนมาใช่ไหมครับพี่น้อง เมื่อเรามาวันนี้ เราก็เป็นลูกหลานท่าน มาให้กำลังใจ ทหารหารที่อยู่ชายแดนตั้งแต่อุบลยันเกาะกูดครับพี่น้อง ประเทศไทย ไม่แพ้ใครแน่นอน ประเทศไทย ชนะเขมรโดยไม่ต้องรบ เพราะพี่น้องมาวันนี้ให้กำลังใจและให้เขมรให้ฮุนเซนมันเห็นใช่ไหมครับ แค่นี้ก็ชนะโดยไม่ต้องรบแล้วใช่ไหม ผมมี วันนี้ไม่ได้เอา iPad มานั้นลืม iPad แต่มีเอกสารลับที่อยู่ใน iPhone อยากให้อุ๊งอิ๊งได้ยินสันติบาลบันทึกไปด้วยนะ เอกสารหนึ่งที่ทำให้คนไทยทนไม่ไหวออกมา นอกเหนือจากคลิปเสียง ที่บอกว่า uncle ต้องการอะไรขอให้บอก เดี๋ยวอิงจัดให้ ที่สำคัญกว่านั้นคลิป uncle น่ะจัดให้พ่อไปแล้ว น่าจะ สาม เอ็กซ์ เตียงสีชมพูนะ รอดูอยู่รอดูอยู่ คลิปอีกคลิปหนึ่งเป็นคลิปเสียงที่ uncle ขอให้ส่งทูตพิเศษไปรับ ผมเรียนพี่น้องเลยนะครับว่าหน่วยความมั่นคงถึงพนมเปญแล้วไปรอรับคลิปนั้นอยู่ครับ เป็นคลิปของคนแก่คนหนึ่งเมาไวน์ แล้วด่าสถาบันพระมหากษัตริย์พวกเรายอมไหม มีพยานอยู่ในที่เกิดเหตุเดี๋ยวคลิปนั้นถึงเมืองไทยเมื่อไหร่ตัดหัวไอ้คนนั้นให้ฮุนเซนไปเลย นอกจากนั้นนะครับผมจะบอกว่าสิ่งที่เกิดขึ้นเป็นการทำร้าย ทำลายหัวใจคนไทยทุกสีเสื้อ เราจึงมากันวันนี้ ที่อนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิและพี่น้องที่อยู่ทั่วประเทศพร้อมกันวันนี้รวมใจเป็นหนึ่งรวมพลังแผ่นดินปกป้องอธิปไตย จนบัดนี้ นายกรัฐมนตรีที่ชื่ออุ๊งอิ๊ง ไม่เคยขอโทษพี่น้องประชาชนเลยใช่ไหมครับ นายกรัฐมนตรีอุ๊งอิ๊งบอกว่าไง ขออภัยในความไม่สะดวก โหน้อยโหน้อย ด้านได้อายอดจริงๆ แล้วยังบอกอะไรอีก ประเทศชาติไม่เสียอะไรดิฉันไม่ได้อะไร จริงไหมพี่น้อง เสียตั้งแต่เขาบอกว่าโบราณบอกว่า คนโกหกไม่ทำชั่วไม่มี คนดีชอบแก้ไขคนจันไรชอบแก้ตัว เหมาะสมเป็นสรรพนามให้เธอไหม ประเทศชาติเสียอะไร เสียหน้าเสียศักดิ์ศรีเสียขวัญเสียท่าเสียกำลังใจเสียศูนย์เสียของและเสียความลับไปหมดแล้วครับ เพราะอะไรครับพี่น้อง วันที่เก้ามิถุนายนเอกสารอยู่ในมือถือผมฉบับนี้ หลังเกิดเหตุ เดือนกุมภาพันธ์ ทหารกัมพูชาเข้ามาเผาศาลาตรีมุข ที่สามเหลี่ยมมรกต รัฐบาลเฉย กระทรวงต่างประเทศเฉยไม่เคยประท้วงอะไรเลย ยี่สิบแปดพฤษภาคมเข้ามายิงกับทหารไทยขุดคูเลตตั้งปืนกล หันเข้ามาในชายแดนอยู่ในฝั่งไทยหนึ่งร้อยห้าสิบเมตร เคลื่อนปืนใหญ่เคลื่อนทหารกองทัพ เตรียมพร้อมรบกับประเทศไทย จึงมีการประชุมผบ.เหล่าทัพ เพราะนายกซึ่งเป็นประธานสภาความมั่นคงแห่งชาติไม่ทำอะไรเลยและไม่ยอมทำอะไร ผมขออนุญาตอ่านย่อๆนะครับ เอกสารวันที่เก้ามิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปดเรื่อง ขอนำมาตรการยกระดับการป้องกันและปราบปรามอาชญากรรมทางเทคโนโลยีและการค้ามนุษย์ตามแนวชายแดนไทยกัมพูชา เข้าที่ประชุมสภาความมั่นคงแห่งชาติ โดยอ้างถึงมติสภาความมั่นคงแห่งชาติเมื่อวันที่หกมิถุนายนมอบหมายให้กองทัพบกกองทัพเรือควบคุมการปิดผ่านแดนทุกประเภทตามแนวชายแดนทางกัมพูชาเป็นมาตรการสันติในการกดดันกัมพูชาที่ใช้ทหารรุกล้ำอธิปไตยของประเทศไทยและอำนวยการขับเคลื่อนแก้ไขปัญหาภัยคุกคามที่ส่งผลกระทบต่อความมั่นคงต่อประเทศเพื่อนบ้าน โดยสรุปนะครับ เอกสารฉบับนี้ ลงนามวันที่หกมิถุนาเพื่อจะเข้าที่ประชุมวันที่สิบหกมิถุนา นายกรัฐมนตรีเป็นประธานสภาความมั่นคงแห่งชาติ พี่น้องรู้ไหมครับ วันที่สิบห้ามิถุนา มีคน โทรศัพท์ไปหาอังเคิลไปบอกความลับนี้ครับพี่น้อง แล้วยังไง แล้วก็ไม่มีการปิดด่านแล้วก็ไม่มีการตัดอินเทอร์เน็ตแล้วก็ไม่มีการตัดไฟแล้วก็ไม่มีการควบคุมสินค้าและยุทโธปกรณ์ตามคำขอของกองทัพ นี่ไงครับประเทศชาติเสียอะไร เราเกือบสูญเสียอธิปไตยนะครับถ้าคลิปสิบห้ามิถุนายน ที่ลุงอังเคิลขอนั้นไม่หลุดออกมาเราไม่มีวันรู้เลยว่านายกรัฐมนตรี เป็นคนไทย มีจิตใจเขมรหรือไม่ จึงไปฝักใฝ่และสั่งการให้ไม่เอาเข้าที่ประชุมสภาความมั่นคงแห่งชาติ นะครับอันนี้คือหลักฐานสำคัญสิ่งที่เกิดขึ้น เพราะฉะนั้น ผมจะบอกว่า คุณอุ๊งอิ๊ง ต้องรับผิดชอบ ต่อ การเมืองด้วยการลาออกไปใช่ไหมครับพี่น้องครับ ไหนพูดดังๆซิอุ๊งอิ๊งต้องทำยังไง อ้าวส่งเสียงให้ถึงบ้านจันทร์ส่องหล้าเลย อุ๊งอิ๊งนอกจากไม่ออกแล้วยังมั่นหน้ามาก ยังเล่นละครที่ต้องให้ตุ๊กตาทองนะครับขณะนี้มีทหารยืนแผงหลังเป็นวอลเปเปอร์แต่หารู้ไหมว่า ทหารนะเขาอยากเอาไม้เขกหัวหลายรอบแล้ว บังเอิญนักข่าวโชคดีถูกหวยก่อนเขกไปหนึ่งที ถ้าเดินออกไปสัมภาษณ์เรื่อยๆอาจโดนอีกหลายทีนะ เพราะฉะนั้นถามว่าอุ๊งอิ๊งทำไมยังดื้ออยู่ ไม่ยอมลาออก เราถึงต้องมาชุมนุมวันนี้ เพื่อปกป้องอธิปไตยสิ่งสำคัญที่ปกป้องมากที่สุดคือ เอาตัวภัยความมั่นคงที่เป็นปัญหาออกไปก่อน แล้วเรากับเขมรค่อยรบกันก็ได้เจรจากันก็ได้โดยไม่ต้องถูกแบล็กเมล์ใช่ไหมครับพี่น้อง นายกรัฐมนตรีเป็นประธานสภาความมั่นคงแห่งชาติ เป็นผู้อำนวยการ รักษาความสงบเรียบร้อยหรือกอรมน เป็นประธานคณะกรรมการตำรวจ เป็นหัวหน้าของรัฐมนตรีกลาโหมรัฐมนตรีต่างประเทศ นี่ไงครับ มันถึงไม่ทำอะไรไงพี่น้อง มันถึงเกิดฮุนเซน มันถึงกล้าแล้วซ่ามากๆตลอดมา ดังนั้น ทำไมเราถึงต้องมาให้อุ๊งอิ๊งลาออก ข้อเรียกร้องนี้ไม่ยากเลยครับ ถ้าเราแสดงพลังมากๆแสดงให้เห็นว่าคนไทยไม่เอาอุ๊งอิ๊งแล้ว ผมเชื่อว่ากระบวนการทุกอย่างจะเดินหน้า ไม่ว่าจะเป็นการปรับคณะรัฐมนตรี ซึ่งเชื่อเหลือเกินว่าใช้แท็กติก จากนายกรัฐมนตรีแล้วจะไปรักษาการรัฐมนตรีกระทรวงยุติธรรมนั้นไม่สำเร็จครับพี่น้องครับ มันจะดื้อจะด้านไปยังไงก็ไม่สำเร็จ เชื่อมั่นในศาลรัฐธรรมนูญที่จะรับคดีในวันที่หนึ่งกรกฎาคมนี้ เพราะอะไรครับเพราะสวเขายื่นถูกต้อง เขายื่นเหมือนที่ผมยื่นถอดถอนคุณเศรษฐา เขายื่นเหมือนที่ผมถอดถอนคุณสมัครสุนทรเวช เขายื่นเหมือนที่ถอดถอนคุณยิ่งลักษณ์ชินวัตร เรียนพี่น้องอย่างนี้นะครับ ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ศาลรัฐธรรมนูญพิพากษาหรือมีคำวินิจฉัย เอกฉันท์ให้คุณสมัครพ้นจากตำแหน่งนายกรัฐมนตรีด้วยข้อหาถือหุ้นสื่อชิมไปบ่นไป ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ให้คุณยิ่งลักษณ์ ชินวัตร อาปูของหนูอิงเนี่ยนะ ด้วยมติ เก้าต่อศูนย์ ให้ออกจากนายกรัฐมนตรีด้วยข้อหา ย้ายเอื้อญาติพอย้ายพี่ถวิลเปลี่ยนสีเดี๋ยวจะขึ้นมาบนเวทีเนี่ยนะครับ เก้าต่อศูนย์ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก พิพากษาให้คุณเศรษฐา ทวีสินพ้นจากนายกรัฐมนตรีมติ ห้าต่อสี่ ทั้งสามคดีรวมกันครับพี่น้อง สามคดีรวมกัน ยังโทษไม่หนักเท่าองค์อิงเป็นร้อยเท่าเลยครับพี่น้องแล้วจะรอดเหรอวันที่หนึ่งอ่ะ เราส่งกำลังใจเชียร์ไปให้ศาลรัฐธรรมนูญหน่อยครับ ลงมติวันที่หนึ่งเอาออกไปเลย อยู่ให้ฮุนเซนแบล็กเมย์อยู่ได้ยังไง ไม่รู้ฮุนเซนมันจะส่งคลิปมาวันละกี่คลิป ไม่รู้คลิปพ่อคลิปแม่มีอีกเยอะแยะ คลิปเตียงสีชมพูเอ่ยคลิปอะไรเอ่ยเยอะแยะไปหมดเพราะฉะนั้นอย่าปล่อยให้นายกรัฐมนตรีอยู่ในความสุ่มเสี่ยงและถูกแบล็กเมย์ นะครับก็ฝากความหวังไปยังศาลรัฐธรรมนูญว่าท่าน จะรับคดีไว้พิจารณาและจะให้ อุ๊งอิ๊งหยุดปฏิบัติหน้าที่ แล้วอย่ามาเทคนิคว่าฉันเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรมเข้ามาต่อนะครับ สุดท้ายครับผมขออนุญาต นำความของพี่น้องประชาชนผู้รักชาติที่ฝาก ถึงเรื่อง มายัง หน่วยต่างๆว่าโดยเฉพาะ คุณอุ๊งอิ๊ง ฝากไปถึงสันติบาลบันทึกให้ดีนะครับ จากหัวอกคนไทยผู้รักชาติ หากนายกรัฐมนตรีแพทองธารไม่ได้พูดผิดอะไรต่อฮุนต่อให้ฮุนเซนปล่อยอีกกี่คลิปก็ไม่กระทบต่อเสถียรภาพของรัฐบาลไทย จริงไหมครับพี่น้อง คุณอุ๊งอิ๊งต้องแยกระหว่างความผิดมารยาททางการทูตของฮุนเซนกับความผิดในการบริหารราชการแผ่นดินของนายกรัฐมนตรี แต่บัดนี้แพทองธารไม่ยอมรับผิดใดๆทั้งสิ้นเลย ความผิดของแพทองธารคืออะไรครับด้อยค่าด้อยศักดิ์ศรีของประเทศไทยไร้พุทธิภาวะและขาดภาวะผู้นำอย่างร้ายแรงจนประเทศเสี่ยงต่อภัยความมั่นคงของประเทศในขณะนี้ และไม่มีผู้ใดคนไทยใช้แท็กติกแบบนี้นะครับประชาชนทั่วประเทศจึงออกมาแสดงตัวและร่วมกันลงมติ ไม่ไว้วางใจในการบริหารงานผิดพลาด และไม่ให้อุ๊งอิ๊งทำหน้าที่นายกรัฐมนตรีต่อไปใช่ไหมครับพี่น้อง ขอเสียงพี่น้องในฐานะสภา ชัยสมรภูมิแห่งนี้สภาประชาชนลงมติให้อุ๊งอิ๊งออกไปเลยครับ ขอบคุณครับ